นซื้อ6,000กว่าเลยค่ะจากคูป,ปังนะคะ <ฤ acy> สวัสดีค่ะพบกับตันอยู่อีกแล้วนะคะจากช่อง n y น y ์ไเก่าอยากจำน,นะคะอัี่ยเซียวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลยค่ะที่นอนนะคะเพิ่งลากเข้ามาในห้องเมื่อกี้นะคะเราสั่งที่นอนจากคูปังนะคะ ราคา1 28,000บอนนะคะก็จะมีค่าส่งอีก25,000บอนนะคะเพราะว่าบริษัทมาส่งนะคะไม่ใช่บริษัทของคูป,ปังมาส่งนะคะเป็นบริษัทของเจ้าของที่นอนเลยนะคะมีคนซื้อเยอะอะคะ่ะเราดูตามดาวนะคะแล้วก็เลยสั่งซื้อมีคนซื้อ6,000กว่าเลยคะ่ะเดียวถ้าใครอยากได้ที่นอนแบบนี้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้สั่งกันนะคะเดี๋ยวเราไป แกะกล่องแล้วก็ลองกันเลยจ้าเออไม่ใช่แกะแกะถุงพลาสติกนะคะ <c oughs> doesn I guess เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็สั่งนี่เลยผ้าปูที่นอนจากคุปองเหมือนเดิมค่ะ ุ่มมากเลยค่ะนุ่มมากเลยเนะี่ยอันนี้นะคะก็เป็นขนาด1 3 5่งร้อยมสิบเซนคูณสองนะคะนุ่มมากเลยค่ะมันลดจากแพงอยู่นะคะหลายแสนเพราะว่าคนซื้อเยอะแล้วบบรีวิว ดาวแบบเต็มเ,เกือบทุกอันนะคะเลยสั่งมาหน่อยน,นะคะเราคือย้ายห้องใหม่นะคะย้ายห้องใหม่อยู่ฟรีแล้วค่ะไม่ได้เสียงเงินแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะทําคลิปที่ว่าเราเช่าบ้านนะคะเดือนละเท่าไหร่นะคะที่ผ่านๆมานะคะรวมเบ็ดเสร็จจะกี่แสนบาทกันเดี๋ยวเรารอชมในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวลองปูก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปซักปู <laughs> It's a beautiful day My beginning w i l l be as bright as the sun Come w on you come along And it feels so cool OK ค่ะพาปูที่นอนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะห <c oughs> น่อยฮึงกระพอบเลยนะคะที่นอนค่อนข้างจะหนักนะคะถ้าใครอยากได้ที่นอนนุมน่มๆแบบนี้ก็ สามารถสั่งตามตันยงได้ที่ข้างล่างเนี่ย,ยงแปะลิงก์ไว้ให้นะคะราคา1 28, นึ0 0 0สนวอนะคะมีค่าส่งอีก2,500 0นะคะตอนที่เขามาส่งเขาจะจะเก็บค่าส่งนะคะแต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะในเขตโซเขตภาคกลางนะคะจะรอประมาณ3-5วันยงสั่งวันอาทิตย์ได้วัน วันศุกร์นะคะห้าวันเลยรอนานมากถ้าเป็นเขตภาคใต้ก็จะรอไปอีก10วันเลยนะคะประมาณ2อาทิตย์ค่อนข้างจะช้านะคะคถ้าใครแบบอยากรวดเร็วทันใจกส็สั่งแบบรูปจรวดก็ได้โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าน,นะคะขอบคุณค่ะ Bye-bye.